ออกมาซองเมืองหน้าครับเตรียมแล้ว เตรียมที่สิ ทำการ ไถวานล่ะครับ หน้าสมัยนี้ มาหอดหน้ากับพอดีเห็นคันแท้มันหก จมสองสามบาทครับหญ้านี้หมดเลย เกี่ยงมันเล่นนะครับพี่น้อง คิดว่าวันอาทิตย์นี่แหละครับ สีบ้าน ปัญหาคือต้องถารถไถเขาเจ้าของไม่มีรถไถ เขาเคี่ยวกันรถไถกันได้ แต่ว่าต้องเฮ็ดให้ว่านให้เสร็จก่อนวันที่สิบเอ็ด พฤษภาครับ ต้องให้เสร็จก่อนมันแรกหน้าขวัญ พอแรกหน้าขวัญทุกปีฝนใหญ่มากครับขันขันน้ำท่วมแล้วว่าน เขาตายครับถ้าเขาว่าถ้าได้ออกนอนะมันสิตายขันน้ำขัง ต้องว่านไปก่อน ว่านไปก่อนฝนมาดินซุ่มมันออกนอขึ้นมาหน่อย ถ้ามันได้ออกนอขึ้นมาประมาณสองนิ้วเราบ่ย่านครับน้ำน้ำมาเฮาก็คัดออก ซึ่งคิดว่าน้ำหนานี่ก็คงสิบ่ทันได้ท่วม แต่ว่าถ้าถ้าน้ำท่วมแล้วเฮามาว่านเนี่ยบ่แม่นครับบ่ได้แล้วหน้าบ้านเขาตายหมด เม็ดเขาบ่ออกครับเน่า สิเป็นมองๆเป็นเดินๆอยู่ล่ะครับ ก็สิได้สาม ปีนี้เฮ็ดยี่สิบสี่ไร่ครับฮู้ว่าเขาปีหน้าสิแพง เฮ็ดยี่สิบสี่ไร่แบ่งกันกับป้านด คงสิได้หลายอยู่ดอก นะครับซ้ำสิเกียไก่นี่ก็สิเหลืออยู่ดอก นะพี่น้องเนาะ แล้วก็มาเบิ่งหมักฮุงหมักม่วงครับมานี่ต้อยหมักม่วงแก้ว ถือล่มโลดลงมัดได้แค่สองสอบ ม่วงแก้ว มะม่วงแก้วมะม่วงแก้วมันก็เป็นสิละครับ มะม่วงแก้วนี่ถึงถึงไม่ต้องห่อก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า ถึงไม่ห่อไม่เป็นไรแมงวันทองเอาไม่ได้นะครับเพราะว่าเปลือกมันหนา สุกแล้วก็ สุกแล้วก็เนื้อก็จะแข็งนะไม่เละไม่เหลวนะครับเนื้อมะม่วงแก้วเนี่ยมะม่วงแก้วพันธุ์ไทยนะครับ ไม่เละไม่เหลว
ให้คนอื่นก็ให้ไม่ได้
ส่วนตัวนี้มัน ยังไม่สุกเท่าไหร่ อันนี้คงจะ ยังไม่สุกเท่าไหร่ ได้หนึ่งถัง ตัวนี้ได้หนึ่งถังนะครับ จะบ่มไว้ก่อนนะครับแก้วก้นใสๆก้น ก้นมันเริ่มมันแล้วครับตามหลักก็กินได้นะขนาดนี้ก็กินได้แล้วนะครับ ต่อยจาก ก็ไม่ใช่ครับสอยครับไม่ใช่ต่อยต่อยคือนักมวยอันนี้แต่บ้านผมเอิ้นต่อยครับ สอยครับมะม่วง สอยมาจากหน้าครับสอยมาจากหน้า ได้คู่ถังหนึ่งนะครับ ส่วนตัวนี้ ตัวนี้มัน แปรสุกแล้วตัวนี้มันแปรสุกแล้วก็เลย ก็เลย พร้อมกินครับตอนนี้พร้อมกิน มันสุกมันเหลืองงามๆแล้วนี่ครับ เหลืองงามขนาดเลย เหลืองงามแน่นครับแข็ง แน่นแข็ง เนื้อมันก็จะเนื้อมันก็จะประมาณนี้ครับ ชอละเนื้อตัวนี้เนื้อก็จะประมาณนี้ครับมะม่วงแก้ว มะม่วงแก้วบ้านเราเนี่ยครับมะม่วงแก้วพันธุ์ไทยนะครับเนื้อก็จะประมาณนี้นะครับ เนื้อก็จะประมาณนี้ เราลองชิมดูนะครับ อร่อยหวาน กัด เนื้อจะใสสวยนะครับ